ถั่วลันเตาดกดก สูง เริ่มที่จะล้มแล้ว ดูที่นั่น เอาเชือก ล้อมไว้ก็ไม่อยู่ ดกเชียว ดกมากช่วงนี้เอาไปเอามาทำไมกลายมี2,000ก็ไม่รู้ เป็น2,000 พันธุ์ที่เราเคยปลูกทุกปีเนาะเนี่ย แล้วก็มีพันธุ์ตัวนี้ออกมา เนี่ย เป็นแบนๆเนี่ย ปกติเราจะไม่สั่งนะแบบเนี้ย มันแบนๆไงเห็นไหม เนี่ยแบนอย่างเงี้ย ไม่รู้มาได้ยังไงหรือเขากลายพันธุ์ก็ไม่รู้ นี่ ปกติเราจะสั่งแบบเป็นเม็ดกลมๆอ่ะ ถั่วลันเตาหวานอย่างเงี้ย แต่แบบแบนๆนี้มาได้ยังไงไม่รู้เนี่ย เนี่ย แบนๆแบบเนี้ย เนี่ยแบนมากเลยปกติเราไม่สั่งนะแบบเนี้ย เนี่ย มีเยอะด้วยนะ มีเยอะด้วย กำลังดกเลยตอนนี้ ถั่วลันเตา เนี่ย กำลังที่จะดกเชียว เยอะมากเลยแบบนี้ไม่รู้มาได้ยังไงเนี่ยเห็นไหม นี่ มาได้ยังไงไม่รู้ ดูดิเต็มเลย นั่นนะ ถั่วลันเตาสูงท่วมหัว สูงมาก ท่วมหัวเลย เนี่ยต้องคอยระวังละ ต้องคอยระวังไอ้ กระแต ดู แล้วมันแสงแดดอะ อย่างเงี้ย แสงแดด เนี่ยปกติเราจะสั่งพันธุ์เนี้ย เนี่ยปกติเราจะปลูกทุกปีอะพันธุ์เนี้ย เนี่ย พันธุ์นี้ เนี่ยเป็นกลมๆอย่างเงี้ย เป็นกลมๆแล้วเม็ดเขาก็จะ อย่างงี้เห็นไหมเนี่ย พันธุ์เนี้ยที่เราปลูกทุกปีเนาะ แต่ปีนี้ทำไมมีพันธุ์อย่างนี้มาด้วยเนี่ย พันธุ์แบนๆอย่างเงี้ย เนี่ยแบนอย่างเงี้ย เนี่ยแบนอย่างเงี้ย มาได้ไงเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกัน มีหลายต้นด้วยนะ อย่างเงี้ย เนี่ย แผ่น แบนๆแต่เวลาเขาโตขึ้นเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยนี่ ดกดกนั่น หันมาฝั่งนี้ ดูฝั่งนี้ ล้มแล้วเนี่ยหงายหลังแล้ว ลมหรือเปล่าเนี่ย ดูดิ ดกเชียว เนี่ยพันแบนๆนะเนี่ย เนี่ย ปกติเราไม่สั่งนะพันเนี้ยเราสั่งพันที่กลมๆอ่ะเนี่ยพันเก่าเรา เนี่ยจะเป็นลูกกลมๆอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เป็นลูกเงี้ย เนี่ยกลมๆอย่างเงี้ย ไม่รู้เป็นแบนมาได้ไงเยอะมากเลยเนาะนะ เริ่มที่จะโน้มไปฝั่งเดียวแล้วเนี่ย นี่ เยอะเชียว เนี่ยปกติเราจะสั่งพันเนี่ย อย่างเงี้ย เป็นกลมๆนี่เริ่มที่จะ หักลงแล้ว เนี่ยเห็นไหม ตัวแบนๆน่ะยิ่งขึ้นสูง น่ะ ดู เขาขึ้นสูงสูงดูดิ แล้วเขาเป็นแบนๆน่ะ ไม่รู้หลงมาได้ไงไม่รู้ ปกติจะสั่งพันนี้เนี่ยพันอย่างเงี้ย พันที่เป็นแบบ เม็ดกลมๆเม็ดใหญ่ๆอย่างเงี้ย เนี่ย ดูดิหน่อยนะเยอะ เยอะข้างในก็เยอะหน่อยนะดูดิ เยอะเชียว ต้องระวังต้องคอยระวังไอ้ คอยระวังไอ้นั่น กระแตจะมาแอบกินเนี่ยเริ่มเก็บได้แล้วเนี่ย เก็บกิน เนี่ยเราไม่ค่อย เก็บอย่างเงี้ยกินสดๆเลยนะ หวานกรอบอร่อย นั่นแหละคือ พันธุ์ที่เราสั่ง เนี่ยเราจะสั่งพันธุ์เนี้ย เห็นไหมก็จะกลมๆแล้วก็กินอร่อยด้วย กินอร่อยมาก เยอะ ของข้างในน่ะ แต่ต้องให้เขาเป็นเม็ดก่อนนะ ถ้าเขาไม่เป็นเม็ดอ่ะ มันยังไม่หวาน เพราะว่ามันจะเป็นไอ้นั่นหวาน เป็นถั่วลันเตาหวานอย่างเงี้ย เม็ดเขามันจะหวาน หวานมาก อร่อย กินเล่นเลยอ่ะ เก็บกินเล่น อย่างเงี้ย อร่อย อร่อยมาก เก็บกิน ต้องให้เขามีเป็นเม็ดก่อน อร่อย ข้างในเยอะเชียว เข้าไม่ถึง เนี่ย ยังไม่โตเท่าไหร่ อย่างเงี้ย เก็บ อร่อยมาก หวานกรอบ เข้ามาเก็บผักแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ผักเลย กินก่อน ต้องเอาลูกที่เขาแบบเต่งๆหน่อย กินสำหรับกินนะ อย่างเงี้ย ที่เขาแบบ อย่างเงี้ยเห็นไหม เริ่มที่จะเต็มแล้ว อย่างเงี้ย คือไปกินอร่อย สองลูก อร่อยมาก กรอบ ต้องให้เขาแก่กว่านี้หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวนี้ก็กินได้แล้ว พูดถึงอ่ะ อย่างเงี้ย นะ ประมาณนี้ หวาน อย่างเงี้ย หวานมาก หอมดอกลิลลี่ ลิลลี่หอมหอม ดูนะ อย่างนี้เนี่ย ข้างในนั่น เก็บกินในมือ <laughs> ไม่ได้เก็บเข้าไปข้างในนะ เก็บกินกับต้นเลย กินเพลินอ่ะ เพลินมาก อีกลูกหนึ่ง จะไปเก็บผักแล้ว เดี๋ยวค่อยมากินต่อ เยอะมากเลย โอเคนะคะ พาเข้าสวนเก็บผัก กิน ถั่วลันเตากรอบๆหวานๆ เพลินๆ นี่เลย ขอบคุณทุกการให้กำลังใจค่ะ บ๊ายบาย เริ่มที่จะล้มไปทางโน้นแล้ว สูง